สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาผ่อนคลายความเครียดกับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านใช้วิจารณญาณการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับ ผมก็นำเอาพระหลวงพ่อทวดของวัดห้วยมงคลนะครับนำมาให้ท่านผู้ชมนะครับ ความคมชัดลักษณะละเอียดของพิมพ์พระ ขยายภาพขึ้นมาก็จะเห็นความคมชัดของพิมพ์พระได้ชัดเจนนะครับ ในวันนี้ผมก็นำเอาพระนะครับที่จัดสร้างในวาระครบรอบ 5 ปีของวัดห้วยมงคลปีพ.ศ. 2552 นำมาให้ท่านผู้ชมนะครับสำหรับพระองค์นี้ก็จะเป็นนะครับพระหลวงพ่อทวดพิมพ์เตารีดเนื้อสำริดเงินหล่อแบบโบราณนะครับ เป็นพระที่จัดสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2549 นะครับ ความคมชัดลักษณะละเอียดของพิมพ์พระ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นมิติความหนาของพิมพ์พระได้ชัดเจนนะครับสำหรับพระหล่อนะครับ พระแต่ละองค์ก็จะมีความคมชัดแตกต่างกันไปนะครับ ก็เป็นเสน่ห์สำหรับพระหล่อนะครับ บางองค์ก็จะมีคราบเบาเกาะที่ติดที่องค์พระนะครับ แตกต่างกันไปนะครับ มองไปแต่ละมุมแต่ละด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดนะครับ ความคมชัดของพิมพ์พระได้ชัดเจนแตกต่างกันไปนะครับ ก็เป็นการนำเอาพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับ มาดูมาชมเป็นการผ่อนคลายความเครียดนะครับ สังเกตครับความสว่างที่เกิดขึ้นเวลาที่แสงกระทบกับองค์พระนะครับ ก็จะมองเห็นลักษณะมิติความหนาความลึกของพิมพ์พระได้ชัดเจนแตกต่างกันไปนะครับ ดูแล้วก็เพลินดูแล้วก็สบายใจนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนะครับรายละเอียดที่ด้านหน้าขององค์พระนะครับ ที่ด้านหลังขององค์พระนะครับ ก็จะอุดด้วยครั่งนะครับ แล้วก็ฝังด้วยแร่มหามงคลแล้วก็ชิ้นกรุบางขุนพรหมที่คุณหลานะครับ ผู้เปิดกรุนำมามอบถวายนะครับ สำหรับชิ้นกรุบางขุนพรหมที่ฝังไว้ที่ด้านหลังนะครับ แต่ละองค์ก็จะมีขนาดนะครับ แตกต่างกันไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนะครับรายละเอียดที่ด้านหลังขององค์พระนะครับ แต่ละองค์ก็จะมีลักษณะแตกต่างกันไปนะครับ สังเกตนะครับชิ้นกรุบางขุนพรหมนะครับ บางองค์อาจจะมองเห็นชัด บางองค์อาจจะมองไม่ชัดนะครับ มองจากด้านข้างครับก็จะมองเห็นลักษณะมิติความหนาของพิมพ์พระนะครับ แล้วก็ รายละเอียดนะครับที่บริเวณขอบด้านข้างขององค์พระนะครับ สังเกตที่ด้านข้างครับความคมชัดของลายเซ็นของท่านพระอาจารย์ไพโรจน์ก็จะมีความคมชัดแตกต่างกันไปนะครับสำหรับ พระหล่อนะครับ ที่ใต้ฐานขององค์พระนะครับ ก็จะมองเห็นร่องรอยการตกแต่งนะครับ ก็จะเป็นการตัดเอาการชอกไปแล้วก็ตกแต่งก็จะมีร่องรอยการตกแต่งให้เห็นนะฮะ แต่ลงก็จะมีร่องรอยการตกแต่ง ชัดเจนแตกต่างกันไปนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะนะครับรายละเอียดที่ ด้านหน้าขององค์พระนะครับ ที่ด้านหลังขององค์พระแล้วก็ลักษณะมิติความหนาของ พิมพ์พระนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็ นำเอาพระนะครับสององค์นำมาให้ดูชม สำหรับองค์นี้ก็จะเป็น องค์แรกนะครับ องค์ที่สองนะครับ สังเกตนะครับสำหรับ พระหล่อนะฮะพระแต่ละองค์ก็จะมีความคมชัดแตกต่างกันไปนะครับ การหล่อก็จะทำให้องค์พระนะครับ มีเนื้อเต็มบ้างไม่เต็มบ้างนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นลักษณะนะครับรายละเอียดของพิมพ์พระนะฮะ มองไปแต่ละมุมแต่ละด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดนะครับ ความคมชัดของ องค์พระแตกต่างกันไป ก็เป็น พระหลวงพ่อทวดนะครับ พิมพ์เตารีดเนื้อสำริดเงินหล่อโบราณนะครับ ก็จะเป็นรุ่นปฏิหารนะครับ ออกเมื่อปี 49 ด้านข้างก็จะมีลายเซ็นของท่านพระอาจารย์ไพโรจน์นะฮะ ก็นำมาอุดด้วยคลังฝังด้วยแร่นะครับ ออกในวาระครบรอบ 5 ปีเมื่อปี 52 นะครับ มองไปแต่ละมุมแต่ละด้านนะครับ สำหรับองค์นี้นะครับสังเกตก็จะมองเห็น นะครับขนาดของแร่มหามงคลนะครับ ส่วนที่โผล่ขึ้นมาแล้วก็ขนาดของชิ้นกรุบางขุนพรหมที่ฝังไว้ที่ด้านหลังนะครับ พระแต่ละองค์ก็จะมีขนาดของ ชิ้นกรุนะครับ ส่วนที่โผล่ขึ้นมาก็จะมี ลักษณะนะครับที่มองเห็นชัดเจนแตกต่างกันไปนะครับ แต่ละมุมแต่ละด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดนะครับ ความคมชัด แตกต่างกันไปนะครับ ก็นำเอาพระนะครับสององค์นำมาได้ดูชม ก็จะเป็นลักษณะนะครับรายละเอียดนะครับที่ด้านหน้าขององค์พระนะครับ แล้วก็ลักษณะนะครับรายละเอียดที่ด้านหลังขององค์พระนะครับ ขนาดของแร่มหามงคลนะครับ ส่วนที่โผล่ขึ้นมาแล้วก็ขนาดของชิ้นกรุบางขุนพรหมที่ฝังลงไปนะครับ บางองค์อาจจะมองชัด บางองค์อาจจะมองไม่ชัดครับ ขนาดก็จะมีขนาดแตกต่างกันไปนะครับ ในวันนี้ก็ได้มีโอกาสครับนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาดูมาชม พระหลวงพ่อทวดนะครับ ครบรอบ 5 ปีของวัดห้วยมงคลเมื่อปีพ.ศ. 2512 นะครับ ก็จะเป็นองค์พระนะครับหลวงพ่อทวดพิมพ์เตารีดเนื้อสำริดเงินหล่อโบราณนะครับ ด้านหลังก็จะอุดด้วยครั่งฝังด้วยแร่มหามงคลแล้วก็ชิ้นกรุบางขุนพรหมที่คุณหลานำมามอบถวายนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแลชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมมาติดตามมาผ่อนคลายความเครียดไปด้วยกันนะครับ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไปก่อน ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วครับผมครับ สวัสดีครับ